สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวเรามาดู รถไถนาเดินตามกันบ้างครับ ของยุค ที่ประหยัดเชื้อเพลิงและประหยัดน้ำมันและประหยัดต้นทุนในการทำนาครับ อันนี้ อันนี้ทำนา ประจำปีครับ ก็คือ จะมีน้ำปิ่มๆจะไม่จมนะ อันนี้คลาดก่อนแต่ยังไม่หว่านครับ จะไปเรื่อยๆอันนี้ก็น่าจะเก้าสิบห้าแรงครับคูโบต้า ใช้ล้อเหล็ก อันนี้คลาดจะไม่ได้ไถ โอ้ ก็ประมาณนี้ครับ วิถีชาวบ้าน <laughs> ดินตัวนี้ รถไถลงไม่ได้จบชีวิตเลย ถ้าลงมานี่จบเลยครับ เพราะว่าดินมันลมดินสมอง ลงได้เฉพาะรถไถนาเดินตามอันนี้คลาด คลาดให้มันเละ เห็นไหม ก็จะไปเรื่อยๆครับวันหนึ่งก็ได้ประมาณ ไร่สองไร่ก็เอาไป ถ้า แถวภาคกลางที่เขาใช้แบบเนี้ยเขาจะใช้แบบ เดินไม่เดินตามนะเขาจะมีที่นั่งอยู่ข้างหลังนะอันนี้ น่าจะไม่พัฒนา <laughs> ก็เอาแบบ บ้านๆนี่แหละเดินตามครับเดินตามไปเรื่อยๆ แต่ก็เหนื่อยนะ เห็นไหม จะจมแล้วครับโอ้ย <laughs> มันเหนื่อยตรงยกนี่แหละ เดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยใช้กันเท่าไหร่แล้วครับ เพราะว่ามีรถ ไถ นั่งขับจะเดินตามนี่ก็จะเอามาใช้ ประยุกต์ใช้สูบน้ำบ้าง มาย่ำนา แต่ว่า อันนี้ยังเดินตาม หาดูยากเลยนะทุกวันนี้ครับ จะ หายไป เรื่อยๆเพราะว่า มันเหนื่อย แล้วก็มันช้า ถ้าจมมาในคนเดียวเนี่ยแย่เลยนะ ถ้าไม่กำเลยก็ตรงไปเลย แต่ก็ยังมีให้เห็นอยู่ครับ <laughs> ก็เลยมาถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้ดูกันว่าความพยายามของคนไทย อันนี้ไม่มีปลานะ น้ำมาใหม่ น้ำใหม่ ฝนตกใหม่ๆครับ แหมมีหมาด้วยครับ มาให้กำลังใจ ภาพแบบนี้จะไม่ค่อยมีให้เห็นเท่าไหร่นะ ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็พยายามเก็บภาพอะไรที่แบบโบราณโบราณเอาไว้ครับ ให้ชนรุ่นหลังได้ดูกันว่านี่แหละ ชาวนาที่ยังที่ยังใช้รถเดินตามอยู่เขาเรียกว่าฉบับครอบครัวครับ ฉบับไปเรื่อยๆ ไม่รีบร้อน